อ่ะเมเม่มาสิเอ้าระวังท่อด้วยนะเมเม่ เมเม่ มาเฟือง เมเม่นะเมเม่เมเม่เมเม่ เมเม่เราเกือบตุยแล้ว เกือบตุยแล้วพลังเราก็เหลือเยอะอยู่นะ พลังเราก็ เหลือเยอะอยู่ แต่พลัง เค้กหมด <laughs> สำหรับหน้าเจ้าในเค้ก ดูแต่ช่องพี่โพนี่ นะ บางคนฉันรู้จักใน YouTube นะฉันรู้จักบางคนด้วย รู้จักช่อง บางคนฉันก็รู้จักด้วยแหละรู้จักแต่ช่องสุจิได้ดอด้าพึ่งกับ โอ๊ย ช่องอะไรก็ช่าง ช่องอะไรก็ช่อง เฮ้อ ขอเสนอเรื่อง เด็กแว้นกับทารกน้อยน่ารัก มา คุณแว้นนี่ลูกแว้นอีกแล้วนะพาน้องมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวต่อยแม่เลยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ฉันจะขึ้นรถไหนดีนะ รถฟ้าฉันก็ขึ้นได้ไม่ได้ ฉันรำคาญ หน้ามันไส้ช่องนั้นจริงๆ มาจะพาไปเที่ยว เพื่อสะใจเลย เที่ยวร้านลับไปดีกว่าเอ้า เปิดแล้ว <laughs> เกือบชนแล้ว ฉันอยากไปดูหมูตุ๋นร้านเขาจัง <laughs> หมูตุ๋นหมูตุ๋นหมูตุ๋น มาจุดแล้วจุดสตาร์ทติด ทารกน้อยทารกน้อย เด็กทารกฉันจะพาไปกินที่ ใจเลยเลย สะใจเลยเลย จะซื้อ ดูนี่นะครับ วางตรงนี้เลยนะ มานี่เมเม่ เมเม่ไม่เคยทำ สร้างบ้านใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนนมจุก เฮ้ยไม่ใช่นมจุก นมคอกรถเข็นอัวนี่มันนะคนหายไปไหน ได้ขอซื้อด้วยกัน <laughs> หิว นี่ก็ป้าน้ำแดงอะไรก็ไม่รู้ไม่หยุด ฉันขอกินหน่อยสิน้ำแข็งใสหรือเปล่า อร่อย เฮ้ยอร่อย กินด้วยทาทาฮูลูฮูลู จะขอเอาไปให้ เจ้าแม่แม่กินว่าแม่แม่ไม่กิน
ทาแป้งแล้วก็ทาเลย
อ้าวไม่มี ไม่ได้ซื้อไม่ต้องกินหรอก นี่เราอยู่ตรงนี้นะครับ จะซื้อใหม่สายไหมกินเองให้พาแม่แม่มาด้วย <laughs> เอาเดินทะลุไปได้ยังไงกัน ว้าว เก็บของน่ารักมากฉันอยากได้หน้ากาก เพราะฉันอยากได้ลูกโป่งไก่แต่ฉันไม่รู้มันได้ยังไง <laughs> ฝันไปฮะ มันก็ไปเที่ยวหลายสิ่งที่ฉันเบื่อแล้ว ฉันขอไปแว้นในเกลือ ฉันอยากไปแว้นมั่ง บางอันก็ยาวบางอันก็สั้นมั่ง มีสอนแค่3อันนะเดี๋ยวอีกอันนึงไม่ได้ลงเฉยๆ <laughs> เอาแม่แม่ร้องไห้ทำไมฮะ แม่แม่อายุกี่ขวบ ทารกน้อย เดี๋ยวตีตูด เพื่อจะลงให้มันจบ มา แม่แม่ ใครๆก็ชอบดูสงกรานต์เย็นใช่ไหมเดี๋ยวลงอีกให้ เอ้าคนนี้นี่มัน ช่างไปเถอะ ฝันไปเถอะ ฉันจะให้ รถนี่นี่เดี๋ยวจับคุกให้ ฉันจะเจ้าพาเจ้ารถนั่นก่อน ยูมา ฉันจะพาคนนั้นไปสถานีตำรวจ เพราะ ไม่อยากขึ้นรถ นี่เจ้านั่น นี่คุณครับทำไมไม่ขึ้นรถครับผมรำคาญแกเลย ขวาเซ่ ขออีกแป๊บ เอาอย่า เฮ้ย ถ้าไม่ เอ๊ะ ฉัน ทำไมเด็กผู้หญิงคนนี้ถึง โอ๊ยฉันรำคาญอะเอาเด็กออกไปฉันจะชนมันเอาขับรถเป็นเลย จะพาไปสถานีตำรวจ โอ้ยเป็นบุหรี่ จังเลย เป็นบุหรี่จังเลยแกสูบบุหรี่ใช่ไหมใช่กินเหล้าด้วยครับ แถมไปขโมยเงินมาครับ ไออีปะ ช่วงนี้ไม่ค่อยทำบ่อยแล้วเพราะว่าลืมโปรเจ เล่นซากุระตอนอื่นตอนไปสวนแม่น้ำอยู่โอ้ยป้านี่ก็เดินช้าอยู่ได้เดี๋ยวชนหัวสัก ทีนึงเลย โอ้ยฝันไป เรากว่าจะไป นางป้านี่ เดี๋ยวกระเถอะกระเถอะกระเทยกระเทย โอ้ยมาเลย yes โอ๊ยทำไมอย่าบอกนะ โอ้ยฉันจะพาไปสถานีตำรวจหรือปาภัยพาไปตุยเนี่ย โอ้ยป้านี่ก็ เดินชนฉันหลายเอาอย่าบอกนะป้าเสื้อชมพูจะทน ขับไม่ถนัดเลยจะไม่ชน ที่บ้านไม่มีคอมแล้วเดี๋ยวตอนโตจะใช้ โอ้ย ป้านี่ก็เดินชนกันหลายรอบอยู่ได้ฉัน ก็จะกลางคืนแล้ว
เออ
จะชน ตำรวจเขา โอ้ยโชคดีนะที่คุณ
ไม่
จะอุ้มเจ้าเด็กทารกเออเหอ จุดบกสักที <laughs> สะใจเลย อยู่ในคุกตลอดไปซะ อะไรครับ
ใครโพสต์ผีเสื้อ
เอ๊ะ จะขังคุก อยู่ในคุกสูบบุหรี่ขโมยเงิน
เอออุตส่าห์เหรียญทอง
บ๊ายบายครับเดี๋ยวผมมาใหม่ <laughs> ได้โจรแค่หนึ่งคน ฉันจะขับไป ฉันไม่น่าจะทำแบบนี้เลยแม่น่าจะงงเลย โอ้ยปวด โอ้ย
ว่าการเกงแสนมีเลี้ยงจากประเทศเดิม
บ๊อบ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  สนุกสุดๆโอ้ยชนอีกแล้วเจ็บ ไม่เป็นไรบินดีกว่า แม่ไม่เห็นหรอก ให้นั่นใครมีลูกด้วย ขอให้กดติดตามด้วย เธอขอให้กดติดตามได้10,000 ล้านเลยฮ่าไม่ใช่ ขอให้กดติดตาม ขอให้กดติดตาม เท่าไหร่ดีนะ100 คนละกันโอเคไหม ถ้าไม่กดนะแต่ก็จะไม่ทำซากุระ มาครับแล้วก็เอา กระปั้นให้เมเม่ด้วย
Hiểu. Cho người ta lên chuyện ra. Mà lên tăng quá lên chuyện hai lên chuyện tăng lúc rồi ta đây dùng mình
กินกิน